อีกแล้วอยู่
นี่ถึงมาหลักเดียวนี่
อืม
มา
สองหมาสามหมา
ตัวเปียก
หมี หมี มาเร็ว
มันมันนี่กินอยู่ปี มันไม่ใช่
มันเหนื่อยกูนะอ้าโอ๊ย นึกไม่ได้ลุงล่าไหมลุงล่าที่นี่อ๋ออันแล้วอันเลย
เล่นด้วยบ้า เล่นด้วยบ้า
ทำหนุ่ยเร็วอยู่
เรื่องใส่
เรามาพ่อเสร็จแล้ว รอบที่แล้วพ่อตัดปัตตาเวีย dada ก็ไม่ได้มาถ่ายคลิปให้ดู อันนี้ภูเก็ตฝั่งนี้ยังไม่สุก หนามสับรถนี่โดนไม่ได้นะทุกคนนะ ถ้าคนที่แพ้นี่เป็นหนองเลยนะ พ่อเพิ่งตัดไปเมื่อกี้ เดี๋ยวดูนะกำลังเข็นมาอยู่เดี๋ยว เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู นะตัดอยู่ด้วยฝั่งนู้น เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ลูกใหญ่ๆอ๋อนู้นสุกแล้วนั้น นี่ภูเก็ต
ภูเก็ตภูเก็ต
อ่ารอบที่แล้วที่ถ่ายปัตตาเวีย
โดดเบาเลย
ตรงนู้นเว้นจุกอันอันจุกเด็ก แม่เอ้ยแม่กี่ดัง
จนจนในนั้นดีจน
หนึ่งคันรถ
รถขึ้นมาเลยพอพอรถ
นะ
ตัวอะไรขึ้นมาเลย
ตามปอเลย มะยงชิด ได้ไหมน้อง
ใช่เลย
โอ้ฟักทอง ฟักทองไหมน้องนี่หรือว่าฟักเขียว พริก เรามาจากฝั่งนู้นริมคลอง อันนี้อ่าเมล็ดมะรุมนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องบ่าว หว่านเม็ดมะรุม นี่ จะให้หลานชายหว่าน น้องไปหว่านตรงนู้นเลย ที่ข้างโคกบักเสียวนู้น ต้นกล้วย ฝั่งนู้น หว่านไปตรงที่มีเออข้างโคนโคนกล้วยน้องโคนกล้วยโคนกล้วย ข้างกอต้นกล้วยหว่านหว่านไปเลยเดี๋ยวมันขึ้นเองแหละ อ่าเดี๋ยวเขาก็ขึ้นของเขาเองหว่านไปเลย หว่านไปข้างกอกล้วยที่มี ขี้วัวเยอะเลยแถวนั้น ผู้ช่วย ช่วงนี้ฤดูฝนหวานๆไปก่อนเดี๋ยวให้น้องงอกขึ้นมาก่อนแล้วก็ค่อย ค่อยค่อยเลื่อน ค่อยหาที่ปลูกนะคะ อ่ะน้องจะมาช่วย อ่ะผู้ช่วย อ่ะผู้ช่วยกินมะรุมด้วยเหรอผู้ช่วย น้องมาเล็ดมาดูก่อนไหนให้ผู้ชมดูก่อนนี่ เมล็ดก็แตกเป็นแบบนี้นะคะ เอาน้องหวานไปเลย เดี๋ยวค่อยคัดแยกหวานไปข้างกอกล้วย ถ้าไม่มีคนมาเอาออกก็คงจะได้ อันนี้ก็เงาะนะคะ รอบที่แล้วที่ดาด้าเคยมาถ่ายที่ปลูกเงาะค่ะ ถ้าท่านไหนที่ จำได้ <laughs> ตอนที่พ่อ โค่นยางเสร็จแล้วก็มาลงอันเนี้ย ลงต้นไม้ ข้างหลังวูน อีกเท่าไหร่ไม่รู้สองกิโลถึงริมคลองที่ไปหา แขนงไอ้หน่อไม้อะค่ะ ไปอีกไกลเลยตรงนี้ยังกลางๆสวนอยู่ ไปอีกกิโลกว่าๆเลยเพราะว่า สวนยาวยาวจนถึงคลองข้างหลังเลย มะเขือเยอะเลยอ่ะ ต้นนู้นก็เป็นเต็มเลย ฝั่งนู้นเมื่อกี้เห็น งูนี่ไง สุกแล้ว ได้มะเขือแล้วทุกคน ได้มะเขือแล้ว โอ้ยต้นนิดเดียวนะดูเป็นลูก นี่ พริก เก็บไม่ค่อยชำนาญหรอกนี่ เด็ดยอดพริกของแม่ ออกมาด้วยนี่ถ้าแม่เห็นนี่โดนด่าแน่ๆเลย ยอดพริกแกออกหมดดาด้าเด็ดไม่ค่อยเป็นนะ ว้ายหักไปแล้วหนึ่งยอดว้าย หักหนึ่งยอดนะทุกคนนี่ ว้ายแล้ว เนี่ยยอดฟักทองเดี๋ยวจะเก็บยอดฟักทองสักหน่อยด้วยนะคะ ยุงกัดมากเลย โอ้กล้วย นี่กำลังกินเลย เอาไปทำผักหน่อนี่ โอ้ย ไม่ไหวแล้ว ยุงกัดมากมืดแล้วด้วย ของแม่หัวอ่อน
นี่จานนี้เก้าสิบบาทตัวนี่จาน
หัวอ่อน
นี่นี่นี่ว่าอ๋อ
ปลานิลทะเล
บานหกสิบอ่ะบาหัว
เอาเอาหัวอ่อน
ค่ะเสื้อนี่บานอาสิบบาทอันนี้
อันนี้ปลาวัวค่ะ
เยอะแยะเลยน้องตัวเติบตีเอา
ปลาวัวนะคะปลาวัว ปลาวัวทอดขมิ้น
เยอะแล้วเยอะแล้วปลาหัว
ได้ ไอ้แม่งอะไรไม่รู้ ปลาวัวทอดขมิ้น มันแม่กุ้ง
อยู่ที่เจ้าดอก
นกนกมารอกินวะตากปลา
อยู่ที่เจ้าไก่ ร้อยตัวเนี่ย
นี่ค่ะ
น้ำที่ตัว ยาได้อยู่ที่ตื่น
อืม ปลาแดงขนุน ปลาช่อนนานะคะ อุ๊บ อืม แม่ครัวหัวป่า ตอนนี้มีด มีดสามเล่มแล้วตอนนี้
มันโจร
ช้อนด้วย ปลาใหญ่กว่าเขียง ได้ไหนนะบอกบอกสองโลเจ็ดไหม ขมิ้นเป็นสวนเลย พ่อมันอะไรถ้ามีใคร
ของไทยก็ดำ
งูเรียกหัวก็เรียกเลยงูหมูก็เหนื่อยก้าวหัวก็เหนื่อยอ่ะ คนเหนื่อยแล้วกันเนอะ
ต้อง
กินข้าวนะคุณนาย หืม ปลากระบอกอับเกลือ